สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีหนังสือมาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักนะคะ เล่มนี้ค่ะ เล่ม Reading English Book 3 เป็นหนังสืออ่านภาษาอังกฤษของเด็กๆในระดับชั้นอนุบาล2นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านหนังสือไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ต่อไปให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 16 นะคะ อ่านคำศัพท์ Read these vocabularies. N N nest nest รัง nose nose จมูก nut nut ถั่ว ต่อไปให้เด็กๆฝึกพูดนะคะ Practice speaking. This is a nest. This is a nest. นี่คือรัง This is a nose. This is a nose. นี่คือจมูก This is a nut. This is a nut. นี่คือถั่ว ต่อไปให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 17 นะคะ อ่านคำศัพท์ Read these vocabularies. O O owl owl นกฮูก orange orange ส้ม ox ox วัวตัวผู้ ต่อไปให้เด็กฝึกพูดนะคะ Is that your owl? Is that your owl? นั่นใช่นกฮูกของคุณหรือเปล่า No, it isn't. ไม่ใช่ Is that your orange? Is that your orange? นั่นใช่ส้มของคุณหรือเปล่า No, it isn't. ไม่ใช่ Is that your ox? Is that your ox? นั่นใช่วัวตัวผู้ของคุณหรือเปล่า No, it isn't. ไม่ใช่ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ